เปลี่ยน เออ ลงจะหน่อยนึงตอกตอกเออ เอาเสียงเสียงมาหันมา เออ
สวย
หันมา เปลี่ยน เออท่านี้เมื่อกี้ก็ได้ โอเคท่านี้มันใหญ่ต้องถอยอีกหน่อย
คิดว่านั่นแหละ
อันนี้มันต้องดูไกลๆ
เอาใกล้ๆเลย
เออ
ท่านี้บ่ทันได้มีเมื่อกี้
อ่า
ท่าเหยียดเท้า
เดี๋ยวนะ โอเค ท่าโหดๆแบบสายตาแบบเอียงเอียงเอียงมากซื่อๆ เออ เอียงแบบสู้ๆกันนั่นแหละ
เออเนี่ย ประมาณเลย เออ
เออเออนี่แหละ เอามือขึ้นกันหน่อยนะ ให้มันเออ ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้เออมันบาง เออ อ่ะ นะครับ
ให้ลงเรือ
โอเคเดี๋ยวผมเช็คกัน
เอามา
พัก
เก้าอี้มาเก้าอี้
เอาไหมเดียวนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอา
เอ้ย นั่งนั่งนะครับอาจารย์นั่ง ธรรมดาครับ
แดดเริ่มออกแล้ว เป็นไง
เอาถึงที่โค้งก็คือก็เมื่อยติด
โอ้ย
เอา ท่าเหยียบตกสตันยาท่านั้นบ่
หืม ใครจะก็
มีท่าเหยียบสตันท่า ตกสตันมีบ่
เอาเดียวเลยครับ
เอาใส่บ่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาแต่ถาบเดียวของเดียวอย่างเดียวตอนนี้
อันนั้นมันมีแน่แล้วอยู่ใน
อ่า
เดียวเดียวโดดเดียวเลย ขึ้นโปสเตอร์ แดงสีงาม เลื่อนเข้ามา
ถาบมีถาบมีเลยนี่ ทุน200ผมงอกร้าน ผมงอกร้านด้วย ผมงอก
แต่งเอาเลยวะ
ได้แต่ว่ามันตอบว่ามันกันแล้ว
ไว้นี่แล้ว
ผมงอกแล้ว
ไว้งอก
แต่งข้าว
อันนี้บ่งอกแต่ว่าเบิดโอเคเบิดซองหนึง
มันหน้างอกแต่หน่อย
มันคิดหลายดิ ว่าแล้วนะเด้อบ่ได้
ให้ร้านถอนให้จังสิถอนหม้องไหนเนาะ
มันบอกว่าถอนผมดำบ่
ถอนหมดหัว
การถอนผมดำหมดแล้วไว้ก็
ไอ้พี่บอกว่ามันก็เบิดแล้วพ่อเนาะ
ถอนผมดำบ่ว่า ผมดำหน่อยก็ผมขาว
ตอนดำบ่พอนี่
มันขอเส้นละบาทพุ่นไปนั่นก็ได้
ถอนออกถอนออกแล้วศิลปะ
ถอนงอกนี่แหละเส้นละบาท แต่ว่าสุดท้ายมันก็ลดให้
เออมันหลายกว่า
ไม่หลาย
ไม่หลายเลยรถให้
เรื่องกันรถไหน
บ่หัวเดินที่พันพันเส้น
เนี่ย
มันถอนจุ่มเดียวก็คุ้มแล้ว
คือย่ำนอนบ่รับให้ร้านถอนผมให้
รับดี
รับ
โอ้ยรางวัล
ตัว
ได้ติ่งหลายอยู่
ตัวสิตื่นมานี่หมดหัวพอดี
กองจุนปูนนี่แหละ
บ่ ถอนงอกบ่มันซ้ำถอนหนวด
เรียกคนนั้น
โอ้เจ็บหลาย
ถอนหนวดนี่มีแห้งหลายเจ็บหลาย เออ แต่ว่ามีแห้ง
มีแต่ผู้มีแต่ผู้เฮ็ดให้ไรวะ
ไปเฮ็ดไว้มักบ่ ลูกไปเฮ็ดไว้
เฮ็ดทีละเส้นแล้ว
สุดยอดนั่นเลยเลย
ขึ้น
สโมกก็หมด เวลาเขาแล้วครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปที่มันเห็นหมดคักๆก่อน นั่นจะเป็นใหม่ไอ้ยังของเขา
ผมเหยียบไปหันแล้ว เหยียบกลางหัว
ทางมันโหดร้ายอยู่
ใช่ปะ
ทางมันโหดร้ายอยู่
เออ
เจ๊แม่ไง ถึง
บอกให้อ้ำบอกได้ล่ะ
ไป
เออ ผมว่าเอาดอกจริงมานะ
ไปอยู่ดิ ย่ำขึ้นไปเดียวเดียวก็ชัดเลย
คิดว่ากูบอกเอง
มา
มาถอดเสียปะ
เดี๋ยวบอกไปเอาในแม่นก่อน
เอาแน่นก่อน
ไอ้ยังยืนจวานไหมให้มันเกิดเออ
ข้างในอะ
นี่
บ่ยืนหน้าประตูนี่
ให้บักอามเอาให้
เอ้ย
ตั้งท่าหน้าประตู
ให้ไม่เห็นช่องไปข้างหลังนะ
กูที่เฝ้าไป
เอียงยังน้อยก็ได้
เอาไปจอง ไปจองพร้อมเดียวเดียวก็ไปจองเลย
ให้ไม่เห็นช่องลึกไปข้างหลัง
ไปเลยแรกกูเนี่ยไปสองคนไปฮักได้ไปตอนนี้ลบเลย ไปตอนนี้รถ
เอาไปเอากุญแจรถประกัน
ที่ไปพร้อมกันเลยกูที่ไปเลยไปจองตัวเลยมันบ่มีหยังยากหรอกต้องเหลือ
เดี๋ยวไปกับป้า หนูจะไปกับป้า
เดี๋ยวย้อนตัวรถ
เอากระเป๋าให้ไอ้เดียวไว้
ยืนอยู่ช่องเลยเนาะอาจารย์นี่เนาะ ยืนช่องเลยเดียว
รถจองเซเว่น
จองคุณละศูนย์รถตัวพุ่นเด้อเด้อ
แบน
อยากน้ำเมียนะเจ้า
ข้างหลังมันนั่นบ่
ดีแล้วเนี่ย
ยากว่าบ่ยาก
อยู่ข้างในเลยวะนี่อยู่ข้างในวะ
เขาสิขาเจ้าเด้อเจ้าบ่อยาก
มันแบนมา
เจ้าบ่อยากเขาสิขาเจ้าเด้อ ได้ดมไอเท่าเดียวนะเจ้าดมดม
ไปช่อง
ตาม เนี่ยเอา ผมหน่อยก็ได้เอา
เจ้าเดี๋ยวเจ้ากับยางมานั่งเบิ่ง
เจ้า คนแข่งนี่เหรอ แจ็คกี้กี่โพเนี่ย อามเจออามกี่โพเนี่ยแข่งเนี่ย
นอนเป็นนอนเป็นสายสาย
เอาคือจังหู
เปิดเบิ่งหน่อย
เซี่เนี่ย
ก็ว่าบอกอามไปอีกผู้หนึ่งครบสี่คนหรือสาม
ลืมคิดพ่อลืมคิดพ่อ
อามไปใส่ผู้หนึ่งนี่ครบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องลงอย่างไรเพราะว่ามันติดเป็น